สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องธนาคารขยะนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่สรุปการเรียนในวิชาอนุรักษ์ของเรานะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มอธิบายกันว่าธนาคารขยะคืออะไร ธนาคารขยะคือธนาคารที่รับฝากขยะที่เรารับกันนะครับ ซึ่งขยะที่เรารับนะครับ เราจะรับมีหนึ่งนะครับ พวกขวดนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น มีขวดพลาสติกใสครับ ขวดแก้ว ขวดขาวขุ่นแล้วก็ขวดสีนะครับ ก็นี่คือหมวดขวดที่เรารับนะครับ เอาละครับ เราจะมาดูขยะประเภทต่อไปที่เรารับฝากกันนะครับ ขวดมา
ขวดแม่ของกระป๋อง
กระป๋องมา นี่คือขยะอีกประเภทที่เรารับนะครับนั่นคือกระป๋องโอเคครับ ไปดูขยะประเภทต่อไปเลยครับ นี่คือกระดาษนะครับ ซึ่งกระดาษที่เราขายนะครับ ก็จะมีกระดาษลังนะครับ แล้วก็ กระดาษสีครับ กระดาษขาวครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับประเภทขยะที่เรารับฝากนะครับ ก็ขอบคุณครับ ตอนที่เรารับฝากขยะนะครับ จากคนที่เขามาฝากขยะนะครับอ๋อมีคนมาพอดีเลยครับ
ของ5/3ขยะมาฝากครับ
โอ้ เราจะมาดูครับว่าเขาได้กี่โลแล้วครับ ห้อง53ได้2 โลครับ
โอเคครับ2 โล
เกะกะกล้องไอ้เหี้ย
2 โลว่ะ
ครับผม2 โลครับ
มานี่คือขยะที่เรารับฝากมานะครับ ซึ่งขยะที่เรารับฝากมาเราจะการมาเทใส่ตะแกรงใหญ่นะครับ เพื่อทำการเก็บสะสมไว้และนำไปขายใน รอบถัดไป
นี่นะครับเป็นขั้นตอนการจัดการขยะของพวกเราครับขั้นตอนแรกนำโลโก้ออกจากขวดนะครับ ขั้นตอนที่2ครับกรีดขวดครับ ขั้นตอนที่3นะครับเหยียบขวดครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ครับผมคุณกุด
ขยะครับ
นี่ครับ
เอาคือลงมาทางกับเอาเงินให้ราคานั่นไป
ผมรีบครับผมรีบครับเอาไว้นี่ครับ เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ
5-3มารับเงินที่ฝากขยะครับ
5/3ที่มาฝากขยะไว้เมื่อเช้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เช้านี้ได้ไป2 กิโลนะครับผม2 กิโล นะครับ
โอ้ซื้อมาตั้งหลายบาทได้เงินแค่บาทเดียวบ่คุ้มเลย
ชมดูข้างแน่ว่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้คือคลิปสรุปวิชาอนุรักษ์ของพวกเรานะครับ ก็นี่คือเรื่องที่เราเรียนมานะครับ เกี่ยวกับการบริหารขยะหรือการจัดการขยะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นคะแนนให้กับพวกเรานะครับ ครับ
ทำไมพ่อมันเยอะจังวะ
ขวดมา
ขวดแม่ของกระป๋อง
ครับผม
ชมดูข้างแน่ว่ะ